เรียกได้ว่าโลกสีชมพูชมพูข้ามปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่รักต่างอาชีพ แต่พรหมลิขิตชักนำให้มาเจอกัน วิลชวิณ เจียรวนนท์และเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้แฟนๆ ก็รอรุ้นเฝ้ารอโมเมนต์หวานๆฟินจิกหมอนจากเขาทั้งสองคน ซึ่งก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงสาวเบลล่าราณีแคมเปญด้านแฟนคลับคนในวงการบันเทิง เพื่อนพ้องน้องพี่คนสนิท ก็เข้ามาแสดงความยินดี และร่วมฉลองวันเกิดกับเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก แต่ก็จะดูเหมือนว่าด้านคุณวิล แฟนหนุ่มของเบลล่าจะอุบเงียบจนคนสนิทออกมาแซวพร้อมรอโมเมนต์คุณวิลเซอร์ไพรส์เบลล่าอยู่นะคะนั่นก็คือแหวนแหวนพี่สาวคนสนิทของแฟนหนุ่มเบลล่าที่เธอก็เข้ามา happy birthday ว่าที่น้องสะใภ้เบลล่าราณีเหมือนกันพร้อมมอบช่อดอกไม้แบบใหญ่เบ้อเริ่มให้อีกหนึ่งช่อเบลล่าก็โพสต์ลงสตอรี่ไอจีส่วนตัวพร้อมขอบคุณแหวนแหวนคุณแหวนแหวนก็รีโพสต์สตอรี่ต่อพร้อมแท็กหาคุณวิลและเขียนว่าอย่าให้แพ้เขานะจ๊ะงานนี้เห็นทีพ่อหนุ่มขี้อายวิลชวิณจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แม่นายเลยไหมหรือจริงๆคุณวิลอาจจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเบลล่าไปแล้วแต่ก็อุบเงียบไว้ก่อนเห็นทีคุณวิลจะต้องเอาภาพหวานๆมาอวดให้สาธารณชนรู้กันแล้วล่ะค่ะคุณแหวนแหวนขิงซะขนาดนี้คุณวิลจะว่ายังไงคะลงรูปขิงกลับไปเลยค่ะแฟนๆรอกดหัวใจอยู่